สวัสดีคนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอ้ สุดยอดเลย
ครับผม ความจัดของ
ฝนรินน้ำหน่อย ถ้าก็หย่อนท่อนหนึ่งลงเด้อ ให้น้ำมันหย่อยลงสิ
อ๋อ
ถ้าคันฝนตกปุ๊บ เขาปรับตัวนี้เลย
ครับ ครับ อ๋อ
เนี่ย
ปรับลง
แม่น น้ำมันก็ไหลลงเลย เพราะในเล็กเขามันอยู่ของเนี่ย น้ำมันจะไหลลงก่อน
ถ้าสมมุติว่าลมมาแฮงเนี่ยเป็นตาอยู่ครับเนี่ย
เขาเก็บก่อนยามเขาบ่ขาย มันก็ซอยได้ดูอยู่เด้ เพราะว่าเหล็กขามันแข็งอยู่
ครับ
แต่ว่ามันสั่น มันเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับ
เอาตัวยาวก็ได้ เอาตัวสีตัวยาวมาเปลี่ยนอีก
แม่น
เอายันเลยเนาะ
ถ้าฝนบ่ตกเขาก็ปรับขึ้นไปแล้ว
ทำไมทำไมเราไปใช้ดอกบัวขาวมันหนา มันก็แห้งแข็งแรง
ครับ นี่ครับ ไว้ทำม้วนเชือก เชือก ครับ
เรียบร้อย
อย่าลืมหาเชือกมามัดด้วยนี่
เอามา มานะ จักบาทเนี่ย จักบาทเนี่ย
เสร็จเรียบร้อย ให้ลูก ให้ลูก
เอาถ่ายรูป ถ่ายรูป
อ๋อ นี่เพิ่นให้ นี่ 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 มันนั่นไหม เอาครับ
เพราะยังมันอยู่นี่นั่นแหละเจ็บเนาะ
ครับ
เอา ตกทั่วประเทศ
มันเหมือนเงาเลยมัน
มันแน่นอยู่ดอก เพราะว่าลงเสีย
ครับ นี่เนี่ย
เนี่ย น้าก็เอาเสียงมันลันลงพื้นอีก ที่ว่าต่อเขาตอกสมอให้น่ะ
ครับ
ดันไว้จังซี่อีก มันก็อยู่
อ๋อ สมอให้ได้อันหนึ่งสมอนี่
สมอก็ครบอยู่แม่นติ
ฟัง ท่านนี่
ฟังนี่เราบ่สมอ
ก็นี่เด้
โอ้เด้
อ๋อ
มีตัวอันอยู่สี่ตัว
อ๋อ ให้เรียบร้อย
สี่ตัวจ้ะ น้าก็เอาเสียกมาห้อยเนี่ย เขา
เสียกเส้นใหญ่เลย
ดึงลงนี่
ตัวนี้กับทางนี้เลยเนี่ย
ครับ
มันจะขอมันอยู่ มันใส่ตะขอ
เข้ามาการเขาเก็บไว้
อันนี้ผมก็กันน่ะเพื่อยามฝนครับวันนี้
มันยังมันปรับได้จังซี่ล่ะ
ครับ
พอมันทมอยู่แล้ว ค่ะ บ่ซั่นกะยามเวลาน้าถอด น้าก็ถอดห่วงถอดนี่ออกเลย ได้มาตรฐานของมันเลย ยามเวลาน้าก็เอามาซุบไว้ ซุบไว้ก็จังคือกันจังซี่ล่ะ
อันนี้ก็เอาเมือแล้วนะ
เอาเมือก็ได้ แต่ว่าเมือเสียเด้ ซื้อเขานำรถอีก 200 300 วันนี้คู่หนึ่ง มาอีกจ้ะ อันนี้กับราคาแถมไปในตัวเลย
โอเค ที่เหลือเท่าไหร่ เหลือหา
ฉีดสเปรย์แน่พ่อใหญ่ ข้างหน้า
สเปรย์ยังครับ โอ้ สเปรย์ เหลือ 5,000 นะครับ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวโอนเป็นบัญชีเก่าครับ บัญชีตัวไหนเลยนะ ที่ผมมัดจำนะ
บ่ จากบัญชีนี่
อ๋อ โอเค
ของลูกสาว
อ๋อ โอเค
คันแม่รับบ่ได้ เขาก็ทักแทน เขาเป็นแอดมิน
อ๋อ
โอ้ เขาเป็นแอดมินแม่
ถือว่าเก่งนี่ละ หาลูกค้าได้ ทั้งเฟซ ต้องไปฝากตามเพจต่างๆ
จ้ะ
ถือว่าโอเค ผมก็หาในเน็ตแหละตอนแรก ว่าจะเอาของโคราช โคราชมันแบบไกลโพดอะนะ
จ้ะ อันนี้
แบบนี้ แบบนี้เลย
ส่งทั่วไทยนะ ส่วนมากก็ส่งทั่วไทย แต่ว่าเฮ็ดถืกเฮ็ดผิดแหละ เราก็ลองเฮ็ด หัดเฮ็ดคือกัน หัดเล่นคือกัน
อ๋อ ครับ
แต่ว่าการเล่นเฮ็ดได้ 2 ปีแล้ว
ครับ โอเคทุกคน คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมนะฮะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
ลงเพจ
รูปแบบใหม่
ให้คือเก่าล่ะ
<laughs> บอกผม คันมีมารอบหน้าผมสิสั่งอยู่ สั่งผ้าใบข้างๆ อยู่ จ้ะ มาเทียมมารอบหน้า แล้วลูกค้า
หาหมู่นำแม่ คันหมู่มาก็ฝากหมู่มานำ
ครับ แล้วผมก็
มานำหมู่เขา
แล้วก็ เออ มีเบอร์ที่ไหนดี พอดีถามทางยังผมก็โทรหาเลย โทรหาแบบเปลี่ยนผ้าเส้นผ้าหยังอะนะ ในอนาคตข้างหน้า แต่ว่าน่าจะทนแน่นหนาอยู่ดอก เพราะว่าเขาลงทุนเทื่อเดียวไหม อันนี้ผมซื้อปีละอันเนี่ย
แรกมันจะเฮ็ดล้อ เนี่ยตัวนั้นมันบ่ทนเด้อ มันจะเฮ็ดล้อ
อันนี้ปีละอัน
เฮ็ดล้อ
ตั้งเสร็จแล้วทุกคน
จะของกับเพียง
แล้วคนก็ขออนุญาต โอ้ แต่ว่าลมอะไรแล้วนี่
ล็อกบ่เนี่ย
อ๋อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับ